สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับวันนี้มาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์กับการใช้ในนาข้าวเพื่อทำให้ข้าวนั้นเจริญงอกงามลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตวันนี้มาอยู่ที่อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ที่แห่งนี้ครับเจ้าของไร่นาแห่งนี้เขามีที่อยู่ประมาณสิบแปดไร่ แล้วสิบแปดไร่นี่เขาเคยใช้เคมีแล้วนะครับปรากฏว่าได้มา สิบสี่ สิบห้า เกวียนต่อสิบแปดไร่ตอนเนี้ยพอหลังจากเขาใช้คู่หูมหัศจรรย์แล้วเขาบอกว่าโอ้โหมันขึ้นมาตั้งสิบแปดเกวียน ต่อสิบแปดไร่ มันเป็นอย่างไรกันนั้นและขนาดนี้เธอปลูกมารุ่นที่สามแล้วนะครับเราก็รู้สึกว่าอยากจะมาติดตามผลการทำงานอย่างแท้จริงวันนี้มาพบกับเธอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหมีชื่อมีเสียงว่าอะไรครับบอกเพื่อนพ้องด้วยครับ
จ้า ตัวฉันทำนาอยู่ที่หมู่เจ็ด ตำบลหนองหม้อ อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์จ้า ชื่อนางทองกาวโพสอนค่ะ
โอ้โหบอกชื่อเสร็จเลยนะครับมีนางทองกาวด้วย
จ้า
คงสมรสเรียบร้อยแล้ว <laughs> มีเงียบอีกนะครับขนาดบอกว่านางแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าครับเรามาเข้าเรื่องกันของไร่นาของเรานี้มีที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สิบแปดไร่จ้ะ
สิบแปดไร่นี่เราทำเขาเรียกว่านา
นาปัง
นาปลัง
จ้ะ
แล้ววิธีการทำนาปลังเนี่ยของเรานี่ทำแบบไหนครับ
ทำตีเทือกหวานน้ำตมอาจารย์
อ๋อเขาเรียกว่านาหวานน้ำตม่
ใช
นะครับสิบแปดไร่ในตีเทือกแล้วก็ทำการหว่านนะครับ
ใช่
แต่สิ่งสำคัญผมกำลังจะมาถามว่า เมื่อเรามารู้จักคู่หูเนี่ย เมื่อการปลูกครั้งแรกนั่นเราทำยังไงกับการใช้คู่หูครับ
ก็
หลังจากคุมเลนหว่านแล้วเอาน้ำออกแล้วมันยังไงครับมันกี่วันถึงจะเริ่มใช้คู่หู
พอ ข้าวเราได้ต้นมายังไม่ทันจะแตกใบ เราก็เอามาผสมฉีดกับยาคุมค่าเลย เพื่อให้ลำต้นมันแข็งให้มันแตกใบไว พอเรามาใช้เข้าไปเราผสมกับน้ำก่อน
ตอนนั้นมันอายุกี่วันตอนนั้น
เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
จ้ะ
เราก็เอาคู่หูมหัศจรรย์
คู่หูมาใส่กระบวกกับน้ำไปก่อนแล้วเราถึงเอายาคุมค่าใส่ลงไปทีหลัง แล้วเราถึงเอาไปพ่นฉีด
อ๋อ อัตราส่วนที่เราใช้ตอนนั้นที่มันเจ็ดวันน่ะใช้คู่หู
จ้ะ
ยังไงครับอัตราส่วนเขาอะ
สิบไร่ใช้สองร้อยซีซีแล้วก็อย่าง
ผง
ผงสิบห้าช้อนสิบห้าช้อนแล้วก็ผสมน้ำเขย่าเขย่า
สิบห้าช้อน แล้วก็ ผสมไคโตซานสองร้อยซีซี
จ้ะ สองร้อยซีซี
แล้วผสมน้ำทั้งหมดกี่ลิตรครับ
สองร้อยลิตรถ้า ถังคนเดินนะนะ
ทางคนเดิน
จ้ะ
สองร้อยลิตรนี่ต่อสิบไร่
จ้ะ
อันนี้คือสูตรเป็นอย่างนี้ถ้าสิบไร่คือสูตรนี้
สูตรเป็นอย่างนี้ จ้ะ
เราพ่นไปทั้งหมดกี่ครั้งครับ
พ่นยันเก็บเกี่ยวเลยก็ประมาณห้าถึงหกครั้ง
ห้าถึงหกครั้ง
จ้ะแล้วก็เรามาผสม กับปุ๋ยหวานด้วยถ้าเราจะใช้แต่เครื่องพ่นจ้างโดนบินมันก็สิ้นเปลืองไปอีกเลยเราเอาใส่กระปุ๋ยให้ทางดินด้วย
อ้าว
ลำต้นมันก็ได้แข็งแกร่ง
อื
รากเขาเดินดีด้วย
ม อืม
จ้ะ
ก็หมายความว่าเราใช้นี่ใช้คู่หูแล้วเราก็ยังไป ไอ้ปุ๋ยเม็ดนั่นเป็นปุ๋ยเม็ดอะไรครับ
ปุ๋ยเม็ดอินทรีย์จ้ะ
ปุ๋ยเม็ดอินทรีย์
จ้ะ
ซึ่งเราก็ ใช้ของ อ่า ปุ๋ยเม็ดอินทรีย์ด้วย
อินใช่
รวมไปด้วย
ใช้อินทรีย์เราเอาคู่หูใส่ลงไปให้มันไปให้มัน บำรุงไปในอินทรีย์เลยมาใส่ลำต้นข้าวแล้วมันก็เจริญเติบโตไวจ้ะ
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นข้าวอินทรีย์ที่เราทำอยู่นั้น
ใช่
เอาละรุ่นนั้นที่เราทำนะ นะครับ ผมไม่ถามละผมถามก่อนหน้านั้นตอนที่ใช้เคมีอ่ะสิบแปดไร่เนี่ย ใช้ทั้งหมด กี่ถุงกี่ ยังไงกัน
โอ้ไร่หนึ่งสิบไร่สามสิบลูก
สิบไร่สามสิบลูก
ใช่
สิบแปดไร่ก็ทั้งหมด
ห้าสิบสี่ลูก
ห้าสิบสี่ลูกลูกละเท่าไหร่
หลูลูกละ พันกว่าบาทอะ
พันกว่าบาทโอ้โห
ค่าปุ๋ยเฉพาะ
เข้าไปเกือบห้าหมื่นเนาะ
ก็ใช่แต่พอค่าปุ๋ยค่ายาก็สองแสนกว่า
สองแสนกว่าตอนเมื่อครั้ง
ก็ตกสามแสนนะจ๊ะอาจารย์
เหรอ
ประมาณเกือบเกือบสามแสนพอมาเจอคู่หูเข้าโอ้โหลดหายไปครึ่งต่อครึ่งเลย
เหรอ อุ้ย
ประหยัดไปเยอะ
เอาแล้วตอนโรคข้าวโรคอะไรนี่มันมีอะไรบ้างโรคข้าวของเราเนี่ยในแถวบ้านเราเนี่ย
โรคข้าวของเราแถวบ้านเรามันจะมีเพี้ยไฟเพี้ยกระโดด
ครับ
มันหลายอย่างมันหลายเพี้ยโหเยอะมาก
เหรอพวกนี้เนี่ยมีปัญหาตอนที่เราใช้เคมี
ใช่
เราก็ต้องใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าเหล่านี้ด้วยถูกไหมครับ
จ้ะ
ครับผม และตอนที่เรามาใช้คู่หูเนี่ยเราลดไอ้พวกนี้ลงไปไหม
โอ้ไม่ต้องใช้จากที่ว่าเราเคยซื้อยาหวานนะพวก สามจี หกจี สี่จี อะไรมาหวานนะนะ
ครับ
ไม่ต้องใช้ฉันก็ฉีดคู่หูไป
เอาละครับเมื่อ เธอบอกว่าตอนใช้เคมีนะหมดไปสามแสน
ใช่
ตอนที่พอมาใช้ไอ้ ห้าหกครั้งเนี่ยถูกไหมคู่หู
จ้ะ
ผสมร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์บางส่วนเนี่ยนะครับผม
จ้ะ
แล้วก็ ปรากฏว่า มันมียังไงในครั้งแรกที่เราพ่นไปเจ็ดวันนะถามผมถามหน่อยเถอะ
โอ้มันรู้สึกว่ามันใบมันตั้งมันเขียวใบตั้ง
ครับ
มันพุ่งนะมันมันใบมันไม่แปะนะ
ครับ
ใบมันตั้งขึ้นลำลำต้นมันใบมันพุ่งขึ้น
ครับ
ดี
ครับเราเราพ่นไปหลังจากนั้นอีกประมาณสักกี่วันถึงเรามาพ่นอีกที
จ้ะ พ่นอีกทีหนึ่งก็ประมาณยี่สิบวัน
ก็ยี่สิบวันนี้ไปไปห้าหกครั้งว่างั้นเถอะ
จ้ะ
นะครับจนเก็บเกี่ยวเลย
จ้ะ
เอาล่ะครับ ตรงนั้นไม่มียาฆ่าแมลงเข้าไปด้วยนอกจากยาเพี้ยเมื่อกี้ที่ว่าถูกไหมครับ
ใช่
นอกนั้นก็แทบไม่ได้มีอะไรเลยเพราะ
ไม่มี
ต้นข้าวมันต้านทานแข็งแรงดีนะครับ
จ้ะ
พอผลผลิตที่ได้แล้วครับตอนตอนมันเป็นเม็ดเป็นดอกเป็นอะไรเงี้ยเล่าผมฟังหน่อยเถอะ
ตอนผลผลิตมันก็ไม่ไม่เป็นเม็ดด่างเม็ดดำเม็ดจะนวลสวยแล้วเม็ดไม่ไม่มีว่าแมลงมันจะมาต่อยด่างดำไม่มี
ได้น้ำหนัก
จ้ะได้น้ำหนักดี
สวย
สวย
แมลงไม่มาต่อยมาทำให้ด่างให้ดำ
ไม่ ไม่ไม่
เอาละ นั่นคือเม็ดสีสวย
จ้ะ
ไอ้ตอนเคมีนะสิบแปดไร่เนี่ยเราได้น้ำหนักข้าวกี่ตันกี่เกวียนกันทีเดียว
ได้แค่บางทีก็สิบสองสิบสิบห้าสิบสี่นี่ก็บืนแทบตาย
สามแสนน่ะนะ
ใช่โอ้โหจับแปลงโน้นมาใส่แปลงนี้จับแปลงนี้มาใส่แปลงโน้นต้องทำสถิติให้ได้ ต้องให้ได้คุ้มค่าปุ๋ยค่ายา
อ๋อ อืมก็หมายความว่าในอดีตนั้นนะครับสิบแปดไร่นี่เธอบอกว่านะครับตอนใช้เคมีนะนะครับก็ได้ประมาณสิบสอง สิบสาม สิบสี่ถูกไหมครับ
ใช่ใช่
เกวียนหรือสิบสี่ตันนั่นแหละ
จ้ะ จ้ะ
ต่อสิบแปดไร่ หลังจากที่มาใช้คู่หูนะครับ แล้วเราเป็นยังไงบ้างครับน้ำหนักของผลิตผลของเรา
โอ้ดีดีอาจารย์ดี
มัน
จากที่ว่าข้าวดีดข้าวเด้งเยอะๆฉันเอาข้าวหกหนึ่งมาทำนะ
ครับ
ข้าวดีดเต็มนาเลยฉันก็ยังได้ที่ว่าเอาคู่หูมาครั้งแรกมาทำอ่ะได้ไปสิบห้าเกวียน ข้าวดีดนี่แน่นยิ่งกว่านี้อีกเนี่ยเนี่ยข้าวละมานเราเนี่ย นะ
อ๋อ
นั่นล่ะ
อันนี้ข้าวเราสายพันธุ์อะไรเนี่ย
อันนี้หอมปทุมจ้ะ
หอมปทุมนะ
จ้ะ
โอ้นี่คือข้าวหอมปทุมที่เราใช้แล้วมันได้มากี่เกวียนล่ะตอนที่เราใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
เราเพิ่งจะมาทำหอมปทุมคราวนี้
อ๋อก่อนหน้านั้นเป็นข้าวพันธุ์อะไรครับ
เป็นข้าวแปดห้าที่ว่าใช้คู่หูมา
อ๋อ
จ้ะ
ตอนที่ทำแปดห้านั้นตอนเคมีก็ทำแปดห้าใช่ไหม
ตอนก่อนที่ยังไม่ได้ใช้คู่หูนั่นทำพวกห้าเจ็ด
อ๋อห้าเจ็ด
จ้ะ
แล้วพอมาตรงนี้เป็นแปดห้า
แปดห้า
ใช้คู่หูเนี่ยนะครับ
ใช้คู่หู
กับข้าวข้าวพันธุ์เนี้ยนะครับ แล้วเราได้กี่เกวียนครับ
ได้ไล่ละเกวียน
ไล่เราเกวียน
รู้สึกว่าแปดห้ากับ ห้าเจ็ดจะแปดห้าจะดีกว่าแล้วใช้แต่คู่หูรู้สึกว่ามันจะถูกโลกกันด้วยดูแล้วอะสังเกตดูอะ
ก็แปลว่าข้าวพันแปดห้านี่ถูกไหมครับกขแปดห้าใช่ไหม
จ้ะ ก็ขอแปดห้า
กขแปดห้าเนี่ยถูกใจถูกกระจริตเรามากเลย
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะฉันสังเกตดูอะ
แล้วมันลดต้นทุนไปเยอะมากเราได้ตั้ง
เยอะเยอะเยอะเลยอาจารย์จากที่ว่าค่าปุ๋ยค่ายาเราเนี่ยคราวหนึ่งเนี่ย ตอนนี้น่ะคราวหนึ่งก็อยู่ประมาณแปดเก้าหมื่น
อืม
ทำเจ็ดสิบแปดสิบไร่อย่างเก่งก็ถ้าทำหมดเลยแปดสิบกว่าไร่ก็อยู่ประมาณแสน นิดๆบางทีไม่ถึงอะ
เราเอาเฉพาะตรงนี้เนี่ยเราใช้ไปเท่าไหร่
เฉพาะแปลงนี้เลยก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ
อืม
ทั้งปุ๋ยทั้งยามันก็อยู่ไม่เกิน ไม่ถึงห้าหมื่นอะ
อ๋อเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึง
เมื่อก่อนนี้เราใช้เท่าไหร่เฉพาะแปลงนี้
โอ้โหเฉพาะแปลงเดียวนี่ก็ล่อไปไม่รู้เท่าไหร่เลย
ไม่อยากจะบอกแล้ว
ไม่อยากจะบอก
เมื่อกี้บอกไปว่าตั้งสองแสนสามแสน
สามแสนทำเป็นค่าปุ๋ยค่ายาหมด
ก็แปลว่าลดลงมาเหลือประมาณห้าหมื่น
จ้า
ถูกไหมครับทั้ง
ลดต้นทุนไปเยอะ
ทั้งการค่าจัดกงจัดการทั้งปุ๋ยอะไรนี่
ใช่ ใช่
ซึ่งมันก็รวมๆกันอยู่
จ้า
จนเราแยกกันไม่ออก
จ้ามันรวมกันหลายๆแปลง
แต่ปุ๋ยจริงๆเนี่ยจากปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยคู่หูเนี่ยมันลดกันขนาดไหนบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหม จากเคยใช้ห้าสิบสี่ลูกอ่ะ
ลดไป มันลดไปประมาณเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอาจารย์
เหรอ
จ้าลดไปเยอะเยอะมาก
โอ้โห นี่ก็แค่ เธอเปลี่ยนจากนะครับเคมีมาใช้คู่หูมหัศจรรย์แล้วเธอก็บอกมันมหัศจรรย์มากเลยจากเคยได้สิบสี่
จ้ะ
สิบห้าเกวียนนะครับต่อไร่ แล้วเธอก็บอกว่าเขาเนี้ยได้ไร่เราเกวียนเลยคือสิบแปดไร่ก็ได้สิบแปดเกวียนเป็นที่อัศจรรย์ หลังจากนั้นเรามาทำที่คู่หูมหัศจรรย์รุ่นสองถูกไหมครับ
จ้ะ
รุ่นที่สองนั้นคงใช้ข้าวสายพันธุ์กขแปดห้าเหมือนเดิม
แปด ก็ขอแปดห้า
ทำเหมือนเดิมไหมครับ
ก็ทำเหมือนเดิมจ้ะ
ตอนนั้นเราทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
จ้ะ
สูตรทุกอย่างเหมือนเดิมกับ
เหมือนเดิม
กับคู่หูครั้งแรก
จ้ะ
แล้วผลผลิตมันเป็นยังไงครับ
มันก็ดีเหมือนเดิม
มัน
มันโดนฝนเมื่อเดือนพฤศจิกานะ
อ้าว
ลมฝนมากำลังจะเกี่ยวนัดรถยี่สิบสองว่าข้าวมันเขียวรออีกหน่อยนัดยี่สิบห้าพายุมายี่สิบสามยี่สิบสี่ตูบน้ำออกแล้วก็เกี่ยว ขาดอยู่หน่อยนึงได้สิบแปดเกวียน
ขาดไปกี่ถังอ่ะ
ขาดไปเจ็ดสิบถัง
อ๋อ
จ้ะ
คือไอ้อันเก่าอ่ะได้สิบแปดเกวียนใช้คู่หูแต่ครั้งนี้ดันมาเจอสภาพภูมิอากาศ
จ้ะ เจอ จ้ะ
ที่แปรปรวนมีฝนฟ้า
ใช่
ก็เลยขาดไปเจ็ดสิบกว่าถังถ้าคิดว่าถ้ามันไม่มีฝนไม่มีภูมิอากาศอื่นเนี่ย เราใช้วิธีแบบเดิมเนี่ยมันจะได้เยอะไหม
โอ้ ได้ได้แน่นอนยังไงก็ได้อาจารย์เกี่ย
อย่างน้อยกี่ถังอ่ะที่เราเห็นตอนที่เราประเมินว่า
เป็นเกวียนอะไรเป็นเกวียนฉันกะไม่ขาดเกวียนกว่าอยู่แล้วทีนี้มันล้มลงไปแล้วรถมันก็เหยียบสิใช่ไหมมันก็เป็นน้ำเป็นโคลน
อ๋อ อ๋อ
นามันก็โลม
มันก็เกี่ยวไม่ได้
เกี่ยวไม่ได้อีไหน
เพราะมันล้มติดดินไปแล้ว
ใช่อีไหนที่ควักได้ก็ควักควักไม่ได้ก็เหยียบไปเลย
อ๋อ
เราก็ว่าเขาไม่ได้
ก็แปลว่าเราคาดการณ์ว่าไอ้ตอนที่เราใช้คู่หูครั้งที่สองเนี่ยน่าจะได้ประมาณกับยี่สิบเกวียนว่างั้นไหม
ฮะมันก็น่าจะคาดคะเนโหลวงโยเลยลวงห้อยโห
ได้ไหม น่าจะ ยิ่งพูดยิ่งพลั่งพลูครับเพราะว่าทำให้เธอนั้นรู้จริงว่าทำแล้วดีขนาดนี้ผมยืนอยู่ที่นี่ ข้าวนี่ยังเป็นกขแปดห้าเหมือนเดิม
ปะหอมปทุม
อ๋อ
รอบนี้ทำหอมปทุมลองเปลี่ยนดู
รอบนี้ทำหอมปทุมครับเปลี่ยนแปลงจากสองรอบเดิมนะครับคราวนี้ทำหอมปทุมเนี่ยหอมปทุมนี่มีอะไรพิเศษ
จ้ะ เราก็ยังไม่รู้ค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งจะมาทำครั้งแรก
อ๋อ
เพิ่งจะทำเพิ่งจะมาทำ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงทดลองใหม่ไอ้กขแปดห้านะเข้าใจมาแล้ว
ใช่ เข้าใจละ
รู้แล้วว่า
แปดห้า
ถูกใจกับคู่หู
ใช่
แต่ว่าหอมปทุมเนี่ยขนาดนี้เขาอายุกี่วันกี่เดือนครับ
จะสิ้นเดือนเนี่ยได้สามเดือนจ้ะ
สิ้นเดือนนี้สามเดือนนะ
ใช่
ตอนนี้กาหอมปทุมเราใช้คู่หูยังไงเข้าไปดูการดูแลครับ
ก็ใช้เหมือนเดิมสิบไร่ก็สองร้อยไอ้สองร้อยซีซี
เหมือนเดิมชุดเดิมเลย
เหมือนเดิมเลย
แล้วตอนนี้พ่นมากี่ครั้งแล้วหก สามเดือนเนี่ย
สามครั้งแล้วเนี่ยสามครั้งแล้วพ่นไปเมื่อสองอาทิตย์เนี่ยเนี่ยที่เขียวเนี่ย
อะไรแตกต่างอีกเหมือนกันในข้าวพันธุ์นี้
ก็เขามาโดนหนาวช่วงหนาวเดือนมกรา
ครับ
หนาวเยอะแล้วก็มาต้นต้นกุมภานะ
ครับ
ของฉันก็ไม่มาเหลืองเออนะฉันก็อยู่แบบนี้เนี่ยเนี่ย
แปลว่าคนอื่นเขาเหลืองกัน
อยู่ ใช่
เราไม่เหลือง
ไม่เหลือง ก็อยู่ทรงตัวแบบนี้เนี่ยอยู่แบบนี้เนี่ยน่ะ
อ๋อ อ๋อ
มีน้ำหรือไม่มีน้ำฉันก็อยู่ของฉันแบบนี้เนี่ยเนี่ย
ครับเอาก็หมายความว่า ของคนอื่นเขาข้าวพันธุ์เดียวกับเราแต่แต่เขาเหลือง
พันเดียว เหลืองมันเหลืองแบบมันได้อากาศหนาวอาจารย์จ้ะ
มันอย่าง ก็แปลว่าพอเราไอ้คู่หูเนี่ยถ้าตามความเข้าใจของ พี่กาวเนี่ยนะครับมองว่ายังไงครับมันถึงยังเขียวอยู่โดยที่คนอื่นเขาเหลือง
ฉันก็มั่นใจว่าเออมันมีธาตุพวกธาตุอะไรต่อมีอะไรใช่ไหมล่ะ
อ่า
มัน อยู่ในนี้มันมีธาตุของเขาพอเพียง
อืม
ถึงไม่เหลือง
โอ้นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่อง พิเศษมาในฐานะเราเป็นมืออาชีพด้านการทำนานี่ทำนามากี่ปีถามจริงพี่กาว
โอ้มาอยู่ตาคีสี่สิบสี่ปีก็ทำนามาตลอด
สี่สิบสี่ปี
สี่สิบสี่
ของการพิสูจน์ว่าทำนาข้าวมาโดยตลอด
จ้ะ
เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากว่าถ้าธาตุอาหารมันเต็มต่อให้ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงหรือหนาวไป่
ใช
ซึ่งหนาวเนี่ยเขาจะไม่กินปุ๋ยว่างั้นเถอะ
มันไม่กินอ่ะมันเหลืองแล้วมันได้ลมโยกอาจารย์ยิ่งลม
อ๋อมีลมโยกอีกเนาะ
มีลมมันลมพัดแล้วมันก็ใบข้าวมันก็จะเหลือง
อืม
เหมือนเขาไม่รับอาหารแล้วอ่ะ
โอ้นี่มันรวมหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ทำยาก
ชาวนา ครับชาวนาก็ต่อสู้กับสภาพภูมิอากาศแต่สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือว่าคู่หูเข้าไปตามที่พี่กล่าวว่าถูกไหมครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
สำคัญครับผมอยากให้พี่ทองกาวได้บอกเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังทีกำลังลังเลลังใจอยู่แต่ว่าหัวจะไวใจสู้อย่างเราเนี่ยบอกเขาทีเถอะครับครับ
โอ้ จ้ะ อย่าไปลังเลเลยจ้ามีโอกาสและใช้เลยคู่หูเนี่ยแน่นอนเพราะว่าฉันก็ทำนามาเป็นคนชาวตาคีมาสี่สิบสี่ปีใช้มานักสนักมันก็แก้ไม่ตก เพราะว่ามาเจอคู่หูแล้วมันลดต้นทุนไปครึ่งต่อครึ่งเลยตอนนี้จากที่ว่าเราเคยใช้ปุ๋ยใช้ยาไปมากๆอ่ะเรามาใช้ตัวนี้แล้วฉีดแล้วลำต้นมันเขียวมันแข็งแกร่ง เราไม่ล้มด้วย โดนลมพายุไปก็ล้มนิดหน่อย
ครับ
ก็ แข็งยอมรับว่ารวงดีเม็ดใสเม็ดเต่งดีจ้ะ
โอ้โห ท่านที่เคารพครับ ข้อสรุปของผมนั้นก็คือตามนั้นเลยนะครับผมเพราะสิ่งที่ทุกท่านได้ยินนั้นคือเรื่องจริงที่พิสูจน์ได้คู่มหัศจรรย์ครับคงทำหน้าที่นี้ต่อไปก่อนอื่นนะผมขอขอบคุณพี่กาวเป็นอย่างสูงครับ
จ้าจ้า
ที่มาได้ให้ข้อคิดนะครับทางด้านการทำนาโดยเฉพาะโดยเฉพาะพี่น้องชาวตาคีจังหวัดนครสวรรค์คงรู้แล้วนะครับว่าจะมาสอบถามมีแหล่งที่อยู่ชัดเจนมีที่ทำให้เห็นว่านี่คือหัวใจใจสู้อย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักความก้าวหน้าที่ติดตามชมทุกคลิปของคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตร เราสามเกลอเวิลด์แพลนท์ยังคงทำหน้าที่ช่วยเหลือเกษตรกรทั่วประเทศครับเพื่อช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและพิชิตนะครับกับความยั่งยืนทุกด้านในด้านการเกษตรขอพี่น้องทุกท่านครับมีความโชคดีและมีความสุขกับการทำการเกษตรแบบยั่งยืนวันนี้เราทั้งสองขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวิลด์แพลน
เวอร์แพน
หญิงเกษตร
หญิงเกษตร
ใช้แล้วดี
ใช้แล้วดี ใช้แล้วรวยใช่
ใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้เย้